เราไปดูกันที่ลายแรกนะคะสี่บาท เอาไงดี ลายตรงนี้แล้วกัน สี่บาทห้าองค์นะคะลายหวายอิตาลีนะคะหวายอิตาลีลายนี้นะคะหวายอิตาลีดียังไงอ่ะสอนให้ดู ความยืดหยุ่นของหวายอิตาลีนะคะพวกนี้ก่อนกัน หวายอิตาลีนะคะลูกค้าดูนะ ตัวสร้อยเป็นตัดลายอย่างนี้เบาๆดูไม่แก่นะคะใส่แล้วยืดหยุ่นดีติดคอได้นะคะเล่นแสงเล่นไฟแบบเบาๆนะ flexible ดีมากนะคะตะขอหนานะคะสี่บาทห่วงแน่น เล่นลูกเล่นตรงนี้ตรงปล้องนะคะให้ดูมี detail นะคะยืดหยุ่นดีมากนะคะลายนี้คือลายแรกนะคะน้ำหนักสี่บาทค่ะ ต่อไปห้าองค์นะคะ ห้าองค์ลายที่สอง เราขอหาก่อนห้าองค์ ไปหกเลยได้ไหมห้าไม่มีแล้วไปหกเลยได้ไหมล้ำกว่าห้า ไปไปอ๋อห้ามีคนเอาไปแล้ว อ๋อคุณซันเอาไปแล้วตะกี้นี้อ่ะอ่ะซอยให้ดูลายหวายทวินหกองค์ค่ะลูกค้า มีหกองค์นะ คือลายหวายทวินนี่ค่ะลูกค้า มีสองลายอยู่ในเส้นเดียวกันด้านหน้าประดับผ้าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าช่องไฟของแต่ละช่องตรงนี้นะคะซอสั่งทำมานะคะ อยู่ที่เส้นนี้ได้ได้ได้หกเซนนะคะจากนี่ถึงนี่หกเซนนะคะพระไม่ชนกันนะคะแล้วก็มีห่วงด้านหลังเสริมให้ตรงนี้อีกห่วงหนึ่งนะคะเป็นหกองค์นะคะห้าองค์ตะกี้มีคนเอาไปแล้วแวบๆนะคะแล้วก็ อันนี้อันนี้อันนี้หกองค์นะมีมีอีกเส้นหนึ่ง ลายกระดูกมังกรนะคะกระดูกมังกรขัดมันนะคะห้อยได้หนึ่งสองสามสี่ห้าและไปตรงนี้อีกหนึ่งองค์เป็นหก นะคะความยาวนะคะสวมคอได้นะคะอ่ะซอไล่ให้ดูความยาวสวมคอได้ประมาณนี้ นะคะ ห้าองค์หน้าเสริมมาอีกองค์หนึ่งเป็นด้านหลังสี่บาทเป็นหกองค์นะคะ นะคะห้าองค์ห้าองค์รู้สึกจะมีแค่ลายเดียว <laughs> นะคะหวายอิตาลีอ่ะต่อไป ซอก็จะมีเอ่อสี่องค์ถ้าไม่เอาห้าเอาสี่นะคะสี่องค์ลายเบนซ์ ถือหน่อยได้ปะ ถือถืออันนี้นะเออ ใช่สี่องค์ลายเบนซ์ไปมุมกว้างหน่อยค่ะเออสี่องค์ลายเบนซ์นะคะเอ่อหน้าสามลายเบนซ์นะหลังตรงนี้อีกหนึ่ง นะคะหลังตรงนี้อีกหนึ่งคือสี่องค์นะคะลายเบนซ์นะคะ แล้วไปต่อค่ะสี่องค์ลาย เกร็ดมังกร นะคะห้อยได้สามองค์หน้าแล้วก็อีกหนึ่งองค์หลัง นะคะนี่ค่ะดู detail ตัวเกล็ด แน่นมาก นะคะ แล้วก็ดูดีไม่โหลไม่ซ้ำไม่ซ้ำใครแน่นอน นะคะ แล้วก็มี ส่วนใหญ่จะมีสามลูกค้าห้าองค์นี่ไปหกเลยกระโดดไปหกเลยกระดูกมังกรสามนะคะอันนี้สี่ไปแล้วเนาะ สามหัวมังกรลายเบนซ์ เราไล่ตรงนี้เลยก็ได้นะ ขออนุญาตไล่ตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะคะลูกค้าตัดสินใจเองนะลายเบนซ์หัวมังกรสามองค์น้ำหนักสี่บาท นะคะ สี่องค์ลายเบนซ์นะคะ สี่องค์ลายเบนซ์ พจน์กิจทรงเครื่องสามเอ่อสี่บาท อันนี้คริสติน่าสามองค์ กระดูกมังกรกลมนะคะ เบนซ์ธรรมดา นะคะถ้าหลายๆองค์จะอยู่โซนประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นพวกสององค์ นะคะ สององค์กระดูกมังกรกลมก็มีสององค์หน้าและหลัง นะคะแล้วก็แปดเสาสององค์นะคะก็มีเหมือนกัน นะอย่างนี้ ห่วงคู่ หนึ่งองค์สี่บาท หวายทวินหนึ่งองค์ ซีตรองหนึ่งองค์ กระดูกมังกร เบน อุ้ย อันนี้พวกนี้องค์เดียวนะคะแล้วก็ลายสามห่วง พดกิจ นะคะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะลูกค้าสี่บาทของที่ร้านก็มีเยอะนะโดยปกติทั่วไปน้ำหนักพวกนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีลงหน้าร้านเท่าไหร่นะสี่บาทนะคะ อ่าที่พีคๆเลยนะคะซอขอดูหนึ่งบาทที่ห้อยได้หนึ่งองค์และสององค์และก็สามองค์หน่อยค่ะหนึ่งบาท สำหรับลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่มีหนึ่งบาทเลยมีนะมีมีมี หนึ่งบาทนะโอเค ยาว extra long แบบสวมคอได้นะคะหนึ่งบาทของที่ร้านจะมีลายเบนซ์นะคะห้อยได้สององค์หน้าหลัง นี่ค่ะลูกค้า นี่ ยาวมากสวมคอได้ลายเบนซ์หนึ่งบาทนะคะ แล้วก็หนึ่งบาทที่ร้านทั่วไปไม่ค่อยมีก็คือสามองค์ ห้อยได้สามองค์หนึ่งบาทนะคะถ้าชอบเป็นทองรูปพรรณนะไม่งั้นอาจจะเป็นพวกงานเชือกล่มก็ได้นะคะ แล้วก็คดกิจทรงเครื่อง สามองค์เหมาะมากค่ะ นะคะส่วนใครที่ชอบงานเปลี่ยนสายนะคะก็มาที่หน้าร้านได้ซอมีทั้งห้าบาทอันนี้สี่บาท ตันตันสี่บาทอันนี้ใหญ่เอ็กซ์ต้านี่สั่งมาพิเศษเจ็ดบาทตัดต่อกับสายเลทแปดบาทนะเลทของหลวงพ่อรวยแปดบาทก็มาตัดต่อไซส์เจ็ดบาทหกบาทได้นะคะห้า